บ้านของเรา
โอ้สวยจังเลย ไม่คิดว่าแม่จะมาอยู่ถึงจุดนี้ได้ แม่ขอบคุณนะ ที่หนูอะเกิดมาเป็นลูกแม่
ครับ นะ สวัสดีน้องๆทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทรงหนา Channel นะวันนี้ก็เป็นวันที่ผมเนี่ยตื่นเต้นมากๆครับนะแล้วก็รู้สึกว่า มันมาถึงแล้วสักทีนะครับเพราะวันนี้ผมจะ พาแม่กับพ่อผมครับไปอยู่บ้านใหม่มาแล้วก็หลายคนครับคิดว่าเฮ้ยเฮียพี่หยกทรงหนาแม่งมีตังค์แน่เลยครับแม่งบ้านรวยแน่นอนครับถึงมีธุรกิจขนาดนี้ครับนะมาดูกันว่ากว่าจะมาถึงทุกวันนี้พี่ผ่านอะไรมาบ้างจะพามาดูบรรยากาศต่างๆครับในบ้านผมที่ผมโตมาตั้งแต่เด็กครับนะว่าผมมีความเป็นอยู่ยังไงครับเจอกันน้องชายคลิปนี้แล้วก็อีกอีกอีกหนึ่งเรื่องเนี่ยกว่าผมจะถ่ายคลิปนี้ได้ครับผมใช้เวลามากกว่ายี่สิบเก้าปีในการสู้ชีวิตมา และวันนี้มันมาถึงแล้วครับนะ Let's go น้องชายผมก็เป็นเด็กเรียกว่า
ก็ไปกันครับ
เด็กพิจิตรนะครับนะจังหวัดพิจิตร แล้วก็อยู่ในตำบลหมู่บ้านหนองคาครับก็เป็น บ้านที่ผมอยู่มาแล้วก็ผมจะพามาดูว่าเนี่ย บ้านผมเป็นยังไงกันแน่ครับนะบ้านก็จะเป็นบ้านที่
บ้านของผม
อันนี้ เป็นบ้านที่ถูกรี renovate แล้วนะครับ renovate เรียบร้อยแล้วคือตอนแรกกับผมจะมีแค่บ้านหลังสีฟ้าเนี่ยหลังเดียวนะครับแล้วก็นอนข้างบนครับนะกับแม่กับพ่ออันนี้คือบ้านที่ผ่านการต่อเติมบ้างแล้วครับนะเพราะว่า อ่าพ่อผมนะก่อนก่อนที่เขาจะเสียเสียชีวิตไปท่านได้ต่อเติมไว้ครับนี่ครับนี่ก็เป็นห้องครัวที่แม่ไว้ทำข้าวให้ผมครับ อันนี้ก็เป็นห้องนี่ ลุงป้อง
ครับผมโอ้ยิน
สวัสดีครับ
ครับผม
ฟันหลุดไปแล้วลุง
กินกินข้าวยัง
ข้าวว่ากินงานอะไรกินข้าวเย็น
อันนี้ นี่ก็เป็นพี่ชายของ
ข้าวเย็นไม่กิน
กระจกที่ผมใช้ส่องตอนไปเรียนแล้วผมรู้สึกว่ากระจกใบไหนก็ไม่ส่องแล้วผมดูดีเท่าใบนี้ครับนี่นี่ครับกระจกใบนี้เลยกระจกใบเก่งผมเลยแล้วก็จะเป็นรูปครับ นี่รูปต่างๆครับที่ นี่ครับจะเป็นนี่ครับเป็นน้องผมแม่ผมครับนะนี่ ก็เป็นรูปพ่อผมครับนี่เราก็จะพา พ่อกลับบ้านกันนะครับนี่นะแล้วผมจะพามาดูสิ่งที่ทำให้ผมโตขึ้นมาได้สิ่งที่ทำให้ผม เขาเรียกว่าเป็นคนที่อยากจะมีอยากอยากจะทำงานอยากสุจริต
ไม้หนังควาย
นี่คือไม้หนังควายนี่คือน้องสาวผมครับนี่ เป็นไม้ที่ไอ้ยินเคยโดนไม้นี้ตีไหม
เคย
เคยไหม
แต่หนูจำได้ที่พี่หยกโดนพ่อตีพี่หยกคุมผ้าห่มอะ
ใช่ควายทุกคนแล้วผมจะเอาไม้นี้กลับบ้านด้วย
ไม้นี่ยังเก่าเลยเนี่ย
ใช่ไม่ต่ำกว่าโอ้ร้อยปีนะนี้ลองดิอ่ะ
ยามันเจ็บนะไม้
เตียวเบาเตียวเบา
เล่นไปเรื่อย
นี่นี่ตอนเด็กผมก็จะโดนอย่างนี้ นี่อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าของผมที่ผมเองผมเองกับน้องเนี่ยเขาเรียกว่าเมื่อก่อนก็จะมีตู้ที่ต้องแยกแยกเอาของแล้วก็จะมีตังค์อยู่ในนี้แม่จะให้ตังค์เราเองจะพาไปดู
ผมนี่ใช่ไหม
อืม
ข้างบนครับที่ผมเองเนี่ยเคยเขาเรียกว่าเคยนอนอยู่แต่ผมจะ ให้ดูแบบนี้ครับห้องที่ผมกับน้องเคยนอนครับนี่
เมื่อก่อนเรายังไม่มีนะเจแค่บันไดเดียวแล้วชั้นบนไม่มีชั้นล่าง
ใช่ ใช่เมื่อก่อนผมจะมีแค่ขั้นบนครับแล้วตอนที่ผมนอนเนี่ยร้อนมากไม่มีแอร์นะครับนอนมุ้งนะครับแล้วก็น้องผม
นี่ครับ
สะอาดปะ
หลานผมบ้างครับวาดกันนะครับก็เป็นแบบเด็กๆกันเนาะครับไม่มีอะไรทำครับก็ นั่งวาดนั่งสร้าง story กันไปครับนี่คือความเป็นอยู่ของผมสมัยยังวัยเด็กครับเราจะนอนมุ้งกันอย่างนี้ครับ
เมื่อก่อนก็จะมีทีวีตรงนี้
ใช่นี่คือบ้านที่ผมไว้นอนครับนี่คือบ้านที่ผมอยู่ตั้งแต่เด็กครับนะผมไม่ได้โตมาด้วยความร่ำรวยผมไม่ได้โตมาด้วยชื่อเสียงเงินทองและไม่ได้โตมาด้วยมียศถาบรรดาศักดิ์อำนาจผมไม่มีครับผมมีอย่างเดียวคือความสู้ชีวิตครับนี่ครับผมนอนอย่างนี้ครับตอนเด็กๆผมไม่มีแม้แต่คำว่าแอร์ ผมอยากได้แอร์ผมต้องไปที่เดียวคือห้างครับแล้วผมจะไปได้ก็ต่อเมื่อวันที่แม่พาเข้าไปในเมืองเลยครับก็ผมจะมาดูห้องที่ผมนอนกับพ่อและแม่นะครับ นี่เราก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่แล้วครับ นะแต่นี่คือห้องที่ผมนอนครับนี่นะครับนี่คือห้องที่ ผมได้นอนครับนี่ครับห้องที่ผมนอนกับแม่คือเป็นห้องแต่ว่าไม่มีแอร์แล้วก็ข้างบนก็เป็นสังกะสีครับเราก็จะ เราก็ต้องเอาเขาเรียกว่าเวลาฝนตกครับเราสองคนกับพ่อแม่ลูกเนี่ยเราก็จะต้องเอาขันนะครับมาลองครับเพราะว่าน้ำมันจะต้องหยดใส่ครับเวลาร้อนเราทำไงตอนเด็ก
อัดกันนอน ไปเล่นเกมเหรอไปเล่นเกม
ไม่ใช่ตอนร้อนเราจะนอนอ่ะ
ก็นอนทางนั้นแปะปะแป้งเย็น
ใช่แล้วก็จะเอาแป้งเย็นครับเอาเรียกว่าเราจะเอาแป้งเย็นตาตางูมาหนึ่งกระป๋องแล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าใครจะเคยเป็นบ้างเราก็จะเอาน้ำมาลูบตัว
ตางู เอาน้ำลูบให้เปียก
ให้มันเปียกครับแล้วก็เราก็จะเอาแป้งเย็นมาโรยแล้วมันจะทำทำให้เรานอนได้ดีขึ้นแต่มันก็ยังร้อนอยู่ดีครับเป็นรูปสมัยตอนเด็กครับเรียกว่ามาดูแล้วก็ รู้สึกนี่แบ๊วเหลือเกินยิน มาดูว่านี่ตอนว่าตอนเด็กผมนี่ยังหล่อแค่ไหนนี่ นี่ครับมาดูรางวัลครับนี่ นางทวีพรสิงห์เรืองได้รับรางวัลแม่ดีเด่นหมู่ที่เจ็ดเนื่องวันแม่แห่งชาติบอกเลยว่าผมเด็กๆผมนี่บอกเลยว่าไม่เกเร นี่ หล่อ นี่อันนี้คืออันนี้คือบ้านที่ผมอยู่จริงๆครับทีวีเก่าๆบ้านไม้คือชั้นบนที่ผมจะอยู่ครับนี่คือที่ผมอยู่จริงๆเลย ไม่รู้จักคำว่าแอร์ไม่รู้จักคำว่าอาหารดีๆอาหารที่ดีสุดของผมคือข้าวไข่ต้มปลากระป๋องเท่านั้นเลยครับผมหล่อไหม วันนี้ผมจะพา พ่อผมกลับบ้านครับ ไปอยู่บ้านใหม่กันนะครับพ่อ เดี๋ยวจะพาพ่อไปเจอแม่แล้ว โอเค ตอนนี้ก็ผมก็กำลัง รอแม่นะนี่ก็หลอกแม่ว่าแบบว่าเฮ้ยผมแบบว่าทำธุระอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะพาแม่มาเซอร์ไพรส์แล้วก็พามาอยู่บ้านกันครับเป็นทะเบียนบ้านครับก็ได้เป็นสองสองสองทับหนึ่งแปดครับเป็นบ้านทรงหนานะเป็นความภาคภูมิใจผมรู้ว่า ผมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มีวันนี้นะครับในบ้านกันว่าบ้านเป็นประมาณไหนครับ นี่โซนนี้ครับก็เป็นโซนที่ผมเนี่ยจัดมาให้คุณแม่โดยเฉพาะเพราะว่าแม่ผมชอบต้นไม้ ผมก็เลยจัดให้แม่แบบว่า ได้มีมุมหรือว่าเวลาว่างที่เขาแบบเออไม่ได้ทำงานเนี่ยเกษียณแล้วเนี่ยเขาน่าจะมีความสุขครับก็คือการรดน้ำต้นไม้ก็จะมีต้นไม้เป็นต้น อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นต้น เป็นไม้มงคลครับสามหมื่นสี่สี่หมื่นกว่าบาทครับนะ ก็ผมจำชื่อไม่ได้น่าจะเป็นซับๆอะไรสักอย่างลานนั่งเล่นครับมี มีมุมข้างบ้านกว้างๆครับนะให้แม่ได้แบบ เออมีกิจกรรมทำของเขาครับนะนี่เลยแล้วผมเชื่อว่าแม่ต้องชอบมากๆครับนะวันนี้เป็นวันที่เราจะ เอาทุกคนมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันทำไม่ว่าจะเป็นพ่อผมเองครับที่ผมไปถ่ายมาน้องผม ตัวผมเองแล้วก็มุกทุกคนมีเป็นเป็นจิ๊กซอว์สำคัญในชีวิตผมหมดแต่ไม่ว่าจะเป็นแม่ที่ ไม่เคย เรียกว่าคิดว่าผมทำอะไรไม่ได้เลยไม่เคยกดดันผมว่าผมจะต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้ แม่ไม่เคยคาดหวังในตัวผมและไม่เคยคิดบอกว่าหยกโตมาจะต้องมีการเลี้ยงดูแม่นะแก่มาแล้วต้องแม่ไม่เคยพูดแบบนี้กับผมเลยครับแล้วก็ น้องผมเองก็ก็เป็นน้องสาวผมเพราะว่าผมเองเนี่ยเคยมีจุดที่ก่อนผมจะขายรองเท้าเนี่ยผมไม่มีเงินเลยแม้แต่ผมมีเงินประมาณสองสามพันครับตอนตอนนั้นมีไม่ถึงหมื่นแล้วก็เป็นวันที่ผมมาต้องการเงินมากๆในการลงทุนเพราะผมผมมั่นใจว่าผมทำได้มันแน่ๆเพราะว่าผมทดลองมาหลายวันแล้วแล้วก็มีน้องสาวผมที่ก็คือมีเงินอยู่ในบัญชีประมาณ ห้าหรือแปดพันไม่รู้นี่แหละน้องผมก็ให้ผมมา สามพันเออสามพันบาทนะครับให้ผมมาด้วยความแบบ ก็น้องมีเท่านั้นนะหมดบัญชีอ่ะแต่ให้พี่มาให้พี่มาต่อทุนครับแล้วแม่ผมก็เอาทอง เส้นเดียวในชีวิตของเขาที่เขากว่าจะหามันไม่ได้ขายเพื่อให้เอาเงินก้อนนั้นอ่ะมาลงทุนให้ผมมาขายของแล้วก็แฟนผมมุกก็เป็นเบื้องหลังทุกอย่างที่คอย support ผมทั้งความรู้สึกเวลาผมเจอเรื่องแย่ๆมาเขาก็จะเป็นคนให้ผมคิดมองโลกให้เป็นแล้วก็สอนผมอยู่เสมอให้ผมใช้ชีวิตให้แกร่งขึ้นแล้วก็เป็นคน support ผมไม่จะเป็นการแพ็คของทั้งหลายแฟนผมก็เป็นคนช่วยแล้วก็วันนี้ครับนะผมก็พาลูกๆชายผมครับแต่ก็จะมีอีกหลายคันก็มาอยู่ในบ้านผมแล้วก็เป็นวันที่ผมรู้สึกว่า ตื้นตันแล้วมันเป็นวันเนี้ยเป็นวันที่ผมรอคอยมายี่สิบเก้าปีครับกว่าผมจะได้ถ่ายคลิปเนี้ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับนะแล้วเรามาถ่ายเก็บบรรยากาศกันเนี้ยเรารอเขาเรียกว่าป้ายติดก่อนแล้วก็เดี๋ยวรอแม่มามาดูว่าเดี๋ยวซองข้างในเดี๋ยวผมพาดูทีเดียว ว่าบ้านผมทรงหนาตึงแค่ไหนน้องชายทางมารับแม่นะเดี๋ยวจะพาแม่ไปแกล้งว่าเฮ้ยเดี๋ยว
ผมเดินทาง
ไปหาอะไรกินกันแล้วก็เดี๋ยวปิดตาไปเซอร์ไพรส์กันว่าแม่จะดีใจไหม
Let's go.
จัดไป ยังกี้
ยังกี้
เอ้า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 รองเท้า
ยังกี้ จ้า
ไอ้เจ๊จะกัดน้องเหรอลูก
เจ๊มันจะกัด ไปไหนคะ
กินข้าว
ไหนดูซิมันจะกัดเหรอ
ไป
ว่าคนนี้เจ๊เขาแต่งตัวอย่างไร
กินข้าวยัง
ไปออกโอลิมปิกเลยไหมลูก
ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
ยังกี้
อืมไหนขอจับตัวหน่อย
ดูดูซึมๆนะเนี่ย
ตัวร้อนไหมน่ะ
โอเค let's go วัยรุ่นกันนะแม่ ยังกี้ นี่มีอะไรจะเซอร์ไพรส์ปิดตาก่อนเดี๋ยวปิดตาก่อน พับให้มันแน่นๆนะ
เธอมาร์ทเองได้ไหม หน้าฉันเลยเหรอ เธอเห็นไหมลำเห็นไหม
อืม
ไม่เห็น พูดว่าซอช้างนี่ ซอช้าง ชอช้างเรียกชอช้าง
โอเค
เธอเห็นไหมน่ะ เอออย่างนี้เดี๋ยวหายใจไม่ออก
<laughs> ดังก็ไม่มี มาลุก ค่อยๆนะ ครับ
ไหนลุกตรงไหนอ่ะ
อายุยืนเลยยืนเลยยืนเลยเอาไม่ไม่ไม่ต้องกลัวหัวชน
อะฮะ
ไม่ต้องกลัวหัวชน
ยืนเลยเหรอ
ยืนเลย ลงมาซ้ายก้าวขวาขวา
ฮะ
เออขวา
ขวาใช่ไหม
ได้เออค่อยๆลงค่อยลง โอเค
โอ้ยโอ้ย
โอเคเดินมานี้ โอเค <laughs> ไป
ไปไหน
เดินตรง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 
โอ้ยโอ้ย
ตรงเออตรงตรง ตรง ตรงไป ตรงไป โอเค ยืนยืนตรงโอเครอแป๊บนึงรอแป๊บนึงยืนตรงนั้นแหละ ยืนตรงไว้ โอเค พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะหายใจออกไหม
หายใจออก
โอเค ขอฟังดีๆนะ โอเค
อ่า
แม่จำบ้านที่เราเคยอยู่กันตอนเด็กๆได้ไหม
จำได้
จำห้องที่ร้อนๆไม่มีแอร์ได้ไหมเราต้องนอนมุ้งกันนะ
อืมที่นอนมุ้งอะจำได้แล้วก็ไม่ ไม่มีไม่ไม่มีห้องอ่ะ
อืม
<laughs> เป็นห้องแบบว่าไม่มีห้องไม่เป็นโล่งๆไม่มีห้องแล้วก็นอน นอนนอนมุ้งอ่ะ
แม่จำวันที่แม่ต้องแบบ ทำโอสี่ห้าทุ่มเพื่อเอาเงินโอทีแบบ วันละหกสิบเจ็ดสิบมาซื้อของให้ผมกับน้องกินแบบวันอาทิตย์ได้ไหม
จำได้
เออแม่ว่าตอนแม่ลำบากไหม
ตอนนั้นเหรอ
อืม
ก็ไม่ไม่คิดว่าตัวเองลำบากนะก็แบบ ก็ใช้ชีวิตปกติก็
อืม
มันมันชินในในการที่ชีวิตในตอนนั้นไง
อืม โอเค แล้วก็วันนี้เป็นวันที่วันที่ดี เรียกว่าเป็นวันที่ เราจะอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา อ่ะผมมีอะไรจะให้แม่ นี่
โอ้ยแสบตา
บ้านของเรา
โอ้สวยจังเลย
แล้วมันได้อยู่แค่
โอ้จะเข้ามาอยู่แล้วเหรอ
ใช่ แล้วนี่ผมพาพ่อมาอยู่ด้วย
พ่อพ่อคงดีใจเนาะที่แบบเห็นหนูเห็นหนูประสบความสำเร็จ แบบว่าคิดถึงพ่อมากแบบ
มายินไว้แม่
พ่อน่าจะได้แบบอยู่เห็นดูความสำเร็จของหนู ลูกทำสำเร็จแล้วนะ ต่อไปก็มาอยู่กับลูกแล้วก็คุ้มครองลูกให้ลูกให้ลูกประสบความสำเร็จและก้าวหน้าไปเรื่อยๆ เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะนะ แล้วก็มาปกปักรักษาลูกนะ มาอยู่ด้วยกับลูกแล้ว
โอเค รักนะ มา
เสียงไม่ออก ดีใจไหมแม่
ดีใจ
โอเคเนาะ
โอเค
โอเค วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาแล้วผมก็จะเข้ามาอยู่แล้วผมจะได้ฟังดูได้กินกับข้าวฝีมือแม่ ตอนที่เหมือนที่ผมกินเด็กๆ แต่เราจะได้กินที่ของที่ดีขึ้น เราจะอยู่บ้านที่ดีขึ้น บ้านที่มีทุกอย่าง มีห้องให้แม่ทุกอย่าง มีทีวีใหญ่ๆ โซฟาใหญ่ เราได้อยู่กันแบบครอบครัวที่ผมเชื่อว่า ทุกวันที่ผมเหนื่อย ทุกวันที่ผมสู้ชีวิตมาผมเวลาทุกวันที่ผมไม่มีไฟนะแม่ ผมท้อ ผมแบบ เฮียชีวิตแม่งทำไมยากขนาดนี้วะ ผมเหนื่อยมาก กว่าผมจะเดี๋ยวนี้ผมแบบต้องผ่านอะไรมาเยอะมากๆ สิ่งที่ผมทำได้ ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมามีมีรูปแม่ ถึงพ่อไม่อยู่แล้ว แต่ผมคิดว่าพ่อจะจะจะรับรู้มัน แล้วผมผ่านมาไม่ได้ทุกครั้งเมื่อผมมองรูปแม่ แล้วผมรักแม่มาก ผมจะทำให้แม่เป็นผู้หญิงที่โชคดีมากๆ จากผมจากลูกชายคนนี้
แม่ก็โชคดีที่มีมีหนูมียิ่นที่แม่มีลูก แม่โชคดีมากๆที่มีหนูสองคนมันทำให้ชีวิตที่แม่แบบว่าแม่ไม่คิดว่าแม่จะมาอยู่ถึงจุดนี้ได้ แม่ก็คิดว่า ชีวิตก็คือหวังแค่ว่าส่งให้ลูกสู้ให้ลูกเรียนจบปริญญาตรีทั้งคู่ก็คงจะแค่นั้น ไม่คิดว่าจะได้มาอยู่บ้าน หลังใหญ่ๆมานั่ง ได้มานั่งรถหรูเหมือนที่คนอื่นเขามี แต่หนูก็ทำให้แม่มีนะถึงทุกวันนี้แม่แบบแม่มีความสุขมากๆ หนูเก่งที่สุด แม่ขอบคุณนะ ที่หนูอะเกิดมาเป็นลูกแม่
ครับ นะ
คือแบบพี่โอโคตรเก่ง
อืม ไปเข้าบ้าน ไป นี่ยังกี้ นี่
บ้านที่แม่ฝันที่แม่ฝัน
ดูนี่ก่อน
แม่ได้ได้อยู่ตามที่แม่ฝันไว้จริงๆ แม่เป็นเป็นคนที่โชคดีที่สุด โชคดีกว่าหลายๆคนที่แบบ
นี่ แล้วก็เขาเรียกว่า ผู้หญิงคนนี้ก็เป็นคนที่ สำคัญอีกคนหนึ่งในชีวิตผมเหมือนกัน เป็นคนที่ support ผมหลายๆเรื่อง หลายๆอย่าง ทุกครั้งที่ผมแบบว่า มีความท้อใจเขาเป็นคนหนึ่งที่ช่วยปลุกไฟผมเสมอ ผมก็ขอบคุณมุกด้วย เนาะอันนี้ก็เป็นบ้านนี่แม่จะได้อยู่แบบนี้เลยแม่จะได้นั่งแบบสบายมีที่โต๊ะกินข้าวดีๆมีห้องครัวดีๆแล้วแม่ก็จะมีพื้นที่ในการสูดอากาศดีๆแม่สามารถใช้ทุกที่ในพื้นที่บ้านเพราะว่ามันเป็นบ้านของแม่เป็นบ้านของของเราและนี่ก็ผมจะพ่อมาอยู่ด้วยแล้วก็แม่จะมีห้องทำครัวมีห้อง ทำอาหารมีห้องดูหนังเหมือนที่คนอื่นเขามีกันแล้วก็ข้างบนนั้นก็เป็นที่นอนของเราที่มันมีทุกอย่างไว้แล้วใครที่ชอบคลิปนี้เดี๋ยวพี่จะมาเปิดบ้านรีวิวรองเท้าให้ดูว่าบ้านทรงหนาเนี่ยมีรองเท้าอะไรบ้างแต่ก่อนหน้านี้เดี๋ยวผมขอพาแม่ไปดูบ้านก่อนแล้วกัน โอเค ห้องนอน ห้องนอนของแม่ นี่
อืมสวยมาก อากาศดีมากเลย
นี่แม่ก็สามารถ
มีที่ออกกำลังกายด้วย
นี่ออกไปดูจุดอากาศได้มีทีวีมีแอร์
อืม
มีทุกอย่างที่ เราไม่เคยมี ดีไหม
ดีมากสวย
โอเค
ห้องกว้างมากเลยแต่แม่ไม่เคยได้มีโอกาสได้อยู่ห้องแบบนี้หรอกอันนี้มันเป็น โอกาสที่ดีมากๆที่แม่ได้อยู่
อืม โอเคแม่ก็ อยู่แล้วแม่ก็ผมเชื่อว่าถ้าผมอยู่เนี่ย มันคงจะไม่ได้แบบทำให้บ้านมันดูสดชื่นถ้ามีแค่ผมอันนี้แม่อยู่แล้วทุกอย่างมันคือครบองค์ประกอบเพราะแม่จะไปต้อง เป็นคนที่ ต้นน้ำต้นไม้สายใจบ้านมากกว่าผมอยู่แล้วเพราะนั้นอันนี้ก็แม่ก็ใช้ชีวิตบ้านปลายชีวิตให้ให้มีความสุขที่สุดแม่อยากไปไหนแม่อยากทำอะไรแม่ก็แค่บอกผมผมจะเป็นคนดูแล ทุกคนเองในครอบครัวของเรา โอเคก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ครับนะก็วันนี้ก็เป็นวันที่ผมแบบโคตรมีความสุข อะไรที่ทุกคำดูถูกทุกคำพูดทุกอย่างที่เคยผ่านมาคือผมแม่งไม่รู้สึกอะไรแล้วมัน มันทุกอย่างที่วันนี้มันพูดแทนผมไปหมดทุกอย่างแล้วแล้วผมทำมันได้ขอบคุณทุกคนขอบคุณครอบครัวขอบคุณทุกอย่างขอบคุณทรงหนาขอบคุณ แฟนคลับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่เคย support พวกเราแล้วก็ทำให้ผมมีวันนี้ได้ครับนะขอให้คลิปนี้ครับนะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครก็ตามแต่ที่คิดว่าแม่ง กูเกิดมาจนว่ะกูไม่มีอ่ะต้นทุนมันต่ำฟังนะครับนะเราเกิดมาในครอบครัวที่จนได้แต่เราก็สามารถสร้างครอบครัวที่เกิดจากเราให้มันมีได้เช่นกันอยากให้คลิปนี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆทุกคนครับนะที่กำลังมีฝันหรือว่าอยากสู้มันอยู่ไม่ต้องรีบค่อยๆก้าวแต่อย่าหยุดน้องชาย จัดไปน้องเลิฟผมครับ
ก็ขอให้เป็นเลขมงคลขอให้อยู่แล้วร่ำรวย
อืม
อยู่ดีมีสุขเจริญก้าวหน้าค้าขายเฮงๆปังๆตลอดไปสาธุขอให้ ดึงเงินดึงทองเข้าบ้าน ขอให้อยู่บ้านให้อยู่มีแต่ความสุข มีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในบ้าน มีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิต
อ่าโอเค
คนหนึ่งที่มาจากศูนย์แต่ต้องการจะมี future และแค่เขาจะรู้ว่าฝันของกูมัน bigger กูจะรวย that's true ประสบการณ์กูเป็นเหมือน teacher กูจะทำให้ดูเพื่อมึงรู้และเขาเรียกกูทรงนาจะในกู
ถ่ายรูปกันนะ สามสองหนึ่งเยี่ยม
สองพันยี่สิบสี่ได้ทำเพลงกูกับนีโน่และกูมีสวยๆกูอยู่ ไกล Her name is Maruko ว่ากูสร้างแต่งานกูไม่ได้สร้างภาพก่อนที่กูจะอยู่ข้างบน